เชฟครูท แอล เอส หลังเปลี่ยนตู้แอร์ล้างระบบเปลี่ยนลูกปืน มูเล่คอมนะครับ รถเสร็จ แอร์เย็นพร้อมส่งงานครับ รถเชฟครูทนะครับ หลังเปลี่ยนตู้แอร์ ความเย็นภายในรถตอนนี้นะฮะหลังที่เราเปลี่ยนตู้แอร์ แอร์เย็นได้ สามถึงสี่ องศานะครับ ค่าความร้อนระบบแอร์ปกติ เดี๋ยวก็จะมี speed สองนะฮะ speed สองของพัดลมหม้อน้ำ ตอนนี้ความร้อนแอร์ปกตินะฮะ แอร์เย็นลงมาถึง สองจุดเก้า องศานะครับ สองจุดแปด สี่จุดหนึ่ง นะฮะ ความเย็นทำได้ดีครับ เราเช็คก่อนซ่อม ระบบก็ทำความเย็นได้ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ หลังซ่อมก็ทำได้ดีเหมือนเดิม speed สองของ อ่าไม่ใช่ speed สองแอร์นะ นี่เป็นของของระบบ เครื่องยนต์ละ เพราะว่าของแอร์ไม่สูงนะ ไม่สูง ปิดแอร์ครับ ปิด เอ ซี แล้วนะครับตอนนี้ อ่า อันนี้เราปิด เอ ซี อยู่นะครับ พัดลมก็เป็นปกติ เปิด เอ ซี พร้อมทำงาน เร่งเครื่องหน่อยครับ โอ้ทุกอย่างปกตินะฮะ ปิดแอร์ แอร์หยุดนะครับ เปิดแอร์ โอเค ปกติทุกอย่าง เปลี่ยน O-ring ทุกข้อต่อนะครับ ล้างระบบ ในท่อน้ำยา ในแผง ให้เรียบร้อยทุกอย่าง งานประกอบ หน้าปัดคอนโซลภายในเรียบร้อยนะครับ ระบบต่างๆปกติทุกอย่างนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ นะครับ เลขไมล์ ที่เข้าซ่อมตอนนี้ก็ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับ กล้องหน้ารถทำงานปกติทุกอย่าง กล้องหลังทำงานนะครับ ตัดเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับวันเสาร์ ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ รถเติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยนะครับเช็คความเย็นได้เรียบร้อยครับ ภายในประกอบ เรียบร้อยนะฮะ ทั้งพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พระรอด นะครับขึ้นอยู่ตำแหน่งเดิมครับ เรียบร้อยทุกอย่าง เร่งประกอบให้เรียบร้อยนะวันนี้ เดี๋ยวจะไว้เทสงานกันวันจันทร์ พรุ่งนี้ร้านหยุดนะครับ เคลียร์งานให้ อย่างรวดเร็วนะฮะ อะไหล่พร้อมบริการนะครับ ถ้าเจ้าของรถมีความพร้อม ช่างก็พร้อมเหมือนกันฮะ ถ้าท่านพร้อม เราพร้อมเราก็ไปด้วยกันนะฮะงานก็เสร็จครับโอเคครับ รถเชฟครูท แอล เอส นะครับ แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ ตอนนี้คอมทำงานนะครับ แอร์ตัดนะครับ ความเย็นอยู่ที่สามองศา ขึ้นมาสี่นะครับ คอมทำงานนะครับ แอร์ตัดนะครับ เสียงคอมอาจจะเงียบนะฮะสังเกตจากเสียงไม่ได้นะดูจากที่เก นะครับ คอมทำงานนะครับ คอมตัดนะครับ เชฟครูดนะครับ แอร์เย็นตัดต่อปกติ เข้ามาเช็คภายในรถนะครับหลังยกหน้าปัดยกคอนโซล กล้องหลังทำงานปกตินะครับ ทีมช่างก็ ถอดรื้ออย่างระมัดระวัง นะครับถอดรื้ออย่างระมัดระวังทุกอย่าง ฝนปล่อยๆนะฮะวันนี้ ประกอบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เรายังเห็นสำล้อถีบสำล้อปั่นที่เชียงใหม่อยู่นะฮะ ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะฮะ ปกติ รถเข้าเปลี่ยนตู้แอร์ตอนเลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ไฟเบรกมือดับนะฮะ โอเคครับ รุ่นนี้ยังเป็นแอร์ธรรมดานะฮะตัวนี้ ยังยังไม่มีระบบ ออโต้มานะ นะครับยังไม่มีระบบออโต้ก็ต้องปรับ ความเย็นตามที่เราต้องการนะฮะ ปรับความเย็นตามที่เราต้องการ ตั้งความเย็นไว้ที่เย็นจัดนะครับก็ในรถก็ สามถึงสี่ องศา อุณหภูมิภายนอกวันนี้ยี่สิบสามนะครับ เชียงใหม่วันนี้ยี่สิบสามองศาฟ้าครึ้ม มีฝนปล่อยๆอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ ในรถอุณหภูมิห้องโดยสารตอนนี้สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดองศา จากช่องลมได้อยู่ สามถึงสี่ องศานะครับ สามจุดสี่ กับ สี่จุดสาม วัดจากตรงสายขาวๆนะสายขาวๆทั้งสองฝั่ง แอร์เย็นใกล้เคียงกันนะฮะ สิบโมงสิบหกนาทีนะครับ
อืม เป็นจอซ้อนกันอีน้อเจ้า
เอฟ เอ็ม ร้อยมชนะครับเป็นสถานีวิทยุที่ จะรับ เรื่องราวข่าวสาร ปัญหาภายในตัวเมืองเชียงใหม่ถ้าใคร พบเจอปัญหาอะไรก็โทรไปแจ้งได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับก็รายการร้อยเรื่องเมืองเชียงใหม่ ก็สามารถฟังสดได้แบบนี้นะฮะที่ เอฟ เอ็ม ร้อยนะครับ ก็ ลองติดตามกันดูนะครับคนเชียงใหม่ เจอปัญหาอะไรก็โทรไปรายงานเล่าสู่กันฟังได้ครับ ระบบแอร์ปกติทุกอย่างนะครับถือว่าทำงานผ่าน เรียบร้อยนะครับ เย็นพร้อมส่งงานครับ กล้องทำงานนะครับ ระบบโอเคทุกอย่าง ครับ ครับ พร้อมใช้พร้อมส่งงานครับ เปิดครับ ไปรี อ่า ไปสูงครับ แต่ครับ โอเคเรียบร้อย ไฟ ชุดนี้ไม่ออกนะฮะ มีปัญหาเรื่องหลอด เพราะว่าวัดแล้วนะฮะวัดแล้วไฟมาเปิดไฟครับ ขึ้นมาแล้ว สิบ สิบสี่ปิดปิดครับ เหลือศูนย์ นะครับ หรือว่า มีปัญหาเรื่องหลอดนะฮะ อ่าลงเลยครับ